สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบห้านะครับข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสัญญาว่าจะสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอการอวยพรของพระองค์เจ้าท่ามกลางข้าพงหลายขอพระวิญญาณของพระองค์โปรดทรงโปรดอวยพรและนำพาที่พระวจนะจะเป็นจริงท่ามกลางข้าพงหลายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่สามสิบห้าเรารู้ว่าท่านดาวิดเองนั้นโดนศัตรูกลั่นแกล้งเยาะเย้ยถากถางท่านแต่ท่านก็ดำเนินชีวิตอย่างดีต่อพระเจ้าและท่านได้อธิษฐานขอพระเจ้านั้นปกป้องและคุ้มครองท่านและพระเจ้าก็ได้ตอบแทนท่านโดยการดูแลท่านเนื่องจากท่านดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าและท่านได้วิงวอนต่อพระองค์โดยความเชื่อผมอยากจะอ่านในข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับได้กล่าวไว้ว่าขอให้บรรดาคนที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์โห่ร้องและยินดีและกล่าวอยู่เสมอว่าพระเจ้านั้นใหญ่ยิ่งพระองค์ผู้ทรงปิติยินดีในสวัสดิภาพของผู้รับใช้ของพระองค์แล้วลิ้นของข้าพระองค์จะบอกเล่าถึงความชอบธรรมของพระองค์และจะสรรเสริญพระองค์วันยังค่ำในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านดาวิดได้จบสดุดีด้วยการสรรเสริญพระเจ้าโดยข้อคิดสองอย่างครับอันที่หนึ่งท่านอยากให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นเหตุให้คนสรรเสริญพระเจ้าท่านได้บอกว่าขอให้บรรดาผู้ที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์ไม่ใช่ท่านดำเนินชีวิตและชัยชนะแต่พระเจ้าทรงช่วยท่านให้ได้ชัยชนะท่านจึงบอกว่าให้คนเหล่านั้นที่เห็นว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านนั้นได้โห่ร้องและสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าสามารถช่วยคนที่ถูกต้องพระเจ้าสามารถช่วยคนที่ตั้งใจทำสิ่งถูกต้องนั้นโดยทางของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับท่านดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้าในฉบับ ที เอ็น ซี วี บอกว่าขอให้ผู้ที่ชื่นชมเมื่อข้าพเจ้าพ้นข้อหาท่านบอกว่าท่านเองนั้นถูกกล่าวร้ายหลายสิ่งหลายอย่างแต่ท่านรู้ดีว่าพระเจ้านั้นทรงช่วยเหลือท่านใน ที เอ็น ซี บี ยังกล่าวต่อไปบอกว่าพระเจ้าพอพระทัยในความผาสุกร่มเย็นของผู้รับใช้ของพระองค์แน่นอนครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเจอความทุกข์ แต่ว่าการที่เราต้องเจอความทุกข์นั้นเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้มีโอกาสจะพัฒนาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งและเราจะได้พึ่งพระเจ้ามากขึ้นวิถีของพระเจ้าคือหว่านด้วยน้ำตาเก็บเกี่ยวด้วยความยินดีนะครับในข้อที่เก้าข้อที่สิบได้บอกกับเราให้เห็นว่าท่านได้ลิงโลดสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าท่านเองนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าในการปกป้องคุ้มครอง ในอันที่สองครับนอกจากท่านอยากให้คนอื่นสรรเสริญพระเจ้าเพราะตัวท่านเป็นเหตุอันที่สองก็คือท่านอยากจะสรรเสริญถึงความยุติธรรมจะสังเกตนะครับตรงนี้ได้บอกว่าแล้วลิ้นของข้าพระองค์จะบอกเล่าถึงความชอบธรรมของพระองค์หมายความว่ายังไงผมย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าพระเจ้าไม่เข้าข้างใครครับพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องพระองค์ก็ทรงฟังเราและตอบเราแต่เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้องพระเจ้าก็ไม่ฟังเราครับและไม่สามารถจะอวยพรเราได้เพราะในพระเจ้ามีกฎเกณฑ์อยู่เสมอในพระเจ้ามีกฎเกณฑ์นะครับทุกคนรับความรักจากพระเจ้าได้แต่ ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับเข้าใจไหมครับเราสามารถรับความรักจากพระเจ้าได้มันมีข้อแม้ว่าเราต้องเรียนรู้จากการไว้วางใจในพระองค์ดังนั้นเองพระเจ้ารักทุกคนครับโดยไม่มีเงื่อนไขแต่จะรับความรักจากพระเจ้ามีเงื่อนไขเสมอครับถ้าเราไม่เชื่อและไว้วางใจเรารับความรักของพระเจ้าไม่ได้นะครับเพราะในพระเจ้าพระองค์มีกฎเกณฑ์เสมอในข้อ ยี่สิบแปด ทำให้เราเข้าใจว่าลิ้นของเขาจะสรรเสริญพระเจ้าถ้าเราอ่านในข้อที่สิบแปดท่านบอกว่าข้าพระองค์จะโมทนาพระคุณในที่ชุมชนใหญ่ไม่ใช่แค่อยากจะสรรเสริญพระเจ้าส่วนตัวนะครับแต่อยากให้ที่ประชุมได้ยกย่องพระเจ้าเพราะว่าท่านได้รับพระพรจากพระเจ้าพระเจ้าปกป้องท่านปกป้องคนชอบธรรมดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องพระเจ้าดูแลเขา นะครับอธิษฐานด้วยกันพระองค์เจ้าข้าท่านดาวิดได้จบสดุดีบทนี้โดยการสัญญาว่าจะสรรเสริญพระเจ้าเพราะท่านรู้ดีว่าพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อท่านมากมายขอโปรดให้ข้าพหลายเชื่อไว้วางใจและติดตามพระองค์เพราะเหตุความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพหลายอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเช่พรครับ